เราไปพบกับตัวจริงของคำถามนี้กันเลยครับ สวัสดีครับ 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 ชื่ออะไรครับ
น้องปิ่น
น้องปิ่นกับน้องปานค่ะ
น้องปิ่น
ใช่ค่ะ
กับน้องปาน
ใช่ค่ะ
น้องปิ่นกับน้องปานนะครับคนไหนเป็นพี่
คนนี้เป็นพี่ค่ะ
ปานเป็นพี่ปิ่นเป็นน้อง
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละก่อนที่เราจะได้แบบคุยรายละเอียดขออนุญาตเอาที่นั่งมาให้น้องเขานั่งดีกว่าไหม เอาละตอนนี้เราให้น้องปิ่นกับน้องปานได้นั่งก่อนเลยนะน้องปิ่นกับน้องปานเกิดมาเป็นเรียกว่าแฝดสยามตัวติดกันใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ตัวติดกันมาตั้งแต่กำเนิดเลย
ใช่
แล้วเวลาเราเดินไปไหนมาไหนใครเป็นคนคุมอะไรยังไงมีการตกลงกันก่อนไหม
ตกลงกันก่อนค่ะก่อนที่จะเดินนะคะ
ก่อนที่จะเดิน
ใช่ค่ะ
ด้วยร่างกายเราเป็นแบบนี้ใครเป็นคนคุมฝั่งไหนยังไง
เออค่ะคนละข้างค่ะ
คุมขาคนละข้าง
ใช่
ค่ะ
น้องปานคุมขาข้างซ้ายน้องปิ่นคุมขาข้างขวา
ใช่ค่ะ
เคยมีทะเลาะกันไหม
ก็มีบ้างค่ะ
มี บ้างค่ะ
มีบ้างมีบ้างยังไงเกิดอะไรขึ้นตอนทะเลาะกัน
แย่งเล่นโทรศัพท์กันค่ะ
แย่งกันเล่นโทรศัพท์ แล้วมีแบบว่าคนหนึ่งง่วงอีกคนไม่ง่วงมีไหม
มีบ้างค่ะ
มีบ้างแล้วเวลากินใครกินเก่งกว่ากัน
หนูค่ะ
ปานกินเก่งกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วปกติใครเป็นคนเลี้ยงดูครับ
คุณย่าค่ะ
คุณย่าค่ะ
คุณย่าขออนุญาตเชิญคุณย่าของน้องปิ่นกับน้องปานเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณย่าครับคุณย่าชื่อคุณย่านกน้อยนะฮะคุณย่านกน้อยเป็นคนเลี้ยงน้องปิ่นกับน้องปานมาตั้งแต่กำเนิดเลย
นกน้อย กำเนิดเลย
เลี้ยงแฝดสยามนี่มีเรียกว่ามีความพิเศษยังไง
คือหนึ่งเด็กปกติเราสามารถที่อุ้มคนเดียวได้
ครับ
แต่นี่เขาต้องแบบ สองข้างแล้วอุ้มก็ลำบาก
ครับ
เวลาโตขึ้นมาหน่อยก็ต้องเหมือนพาดบ่าสองข้างเลย การเดินการเหินมันก็ลำบากกว่าเด็กอื่น
แต่ถึงแม้มีการเรียกลำบากก็คุณย่าก็เคยพาน้องไปเป็นวิทยากรในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงพาเข้าไป
คือคนที่ว่านั่นแหละรู้จักกันแล้วเขาแบบเหมือนว่าเห็นน้องเขาสู้ชีวิตแล้วก็ ช่วยย่าทำนู่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยเหมือนเขาเอาไปเปรียบเทียบ กับน้องๆที่ว่าใกล้จะออกอะไรเงี้ยค่ะ
ไปพูดเพื่อให้กำลังใจให้ดูตัวอย่างให้ดูแบบอย่างในการดำเนินชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะครับตอนนั้นเข้าไปอายุสักประมาณเท่าไหร่
10 ขวบ
แล้วเป็นน้องเขาไปพูดอะไรบ้าง
ก็เขายังพูดได้ไม่ค่อยมากค่ะก็เหมือนว่าเขาถามว่าน้องอยู่บ้านช่วยอะไรคุณย่าน้องเขาก็เหมือนแบบ ทำกับข้าวหรือช่วยเด็กกะเพราช่วยล้างจานอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะทำกับข้าวได้ด้วยเหรอ
ได้
ทำอะไรได้บ้างครับ
ราดหน้าผัดกะเพราแล้วก็
หมูทอด
สุกี้ค่ะ
โอ้ราดหน้าผัดกะเพราสุกี้
เพราะคุณย่าจะขายอาหารตามสั่ง
อ๋อคุณย่าขายอาหารตามสั่งโอ้มีหน้าเมนูแต่ละอย่างนี่ไม่ธรรมดาเลยฟังดูน่ากินมากเลยเนาะ
กินนะสุกี้ทำยากนะ
ใช่มีส่วนผสมส่วนประกอบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่น้องสองคนก็ทำได้
ทำได้
ช่วยคุณย่าด้วย โตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร
อยากช่วยย่าขายของค่ะ
อยากช่วยย่าขายของ
ใช่ค่ะ
ทำอาหาร
ใช่ค่ะ
ใครทำอาหารเก่งกว่ากัน
ทั้งคู่เลยค่ะ
โอ้ทำอาหารเก่งทั้งคู่เลย
ใครเป็นคนเตรียมอาหารใครเป็นคนลงมือใครเป็นคนผัดมีแบ่งกันไหมครับ
มี
คนนี้จะเป็นคนปรุงค่ะ
อ๋
คนนู้นเขาจะผัด
อปิ่นปรุง ปาน
ผัด
ผัด
ค่ะ
นี่ถนัดกันคนละอย่างช่วยกัน
แบ่งหน้าที่กัน
ก็เลี้ยงดูมาถึงตรงนี้นี่คาดหวังกับน้องๆยังไงบ้าง
ความคาดหวังก็อยากให้น้องแบบ รู้ แต่เหมือนว่าเราไม่บังคับแค่ว่าให้น้องแบบไปทางไหนอ่านออกเขียนได้หรือว่าให้แบบ สู่สังคมกับคนอื่นได้ใช่
ให้เข้ากับสังคมได้
ใช่
ให้อยู่ร่วมกับคนในสังคมได้แต่เวลาเขาไปโรงเรียนเขาก็มีเพื่อนๆมีเพื่อนๆเยอะด้วย
ใช่ ใช่
นะครับปกติเวลาไปเรียนเราพักเรียนนี่เราเล่นอะไรกัน
เล่นแบดแล้วก็เมาส์มอยกันค่ะ
เมาส์มอยด้วยแหมชอบคำนี้จังเลย
มอย
เมาส์มอยกัน ชอบเมาส์คุยกับเพื่อนๆสนุกสนุก
ใช่ค่ะ
ตามวัย
ใช่ค่ะ
นะครับเอ๊ะเห็นพูดแบบ อะไรนะชอบเล่นแบด
ตะกี้ตีแบดเห็นตีแบดนี่
เอ้ยคุณตีแบดเหรอ
ผมเป็นนักแบดมินตันนะครับเจอกันได้ไหมฮะเราขอลองตีด้วยได้ไหมครับ
พี่นี่เป็นทุกกีฬาเลยเหรอฮะ
เป็นนักกีฬาแบดมินตัน
เป็นนักกีฬาแบด
แต่ต้อง
เป็น
ด้วย
ตีเบาๆนะคะ
นักกีฬาแบด อะไรนะครับ
ต้องตีเบาๆนะ
ตีเบาๆอยู่แล้วฮะเดี๋ยวนี้ตีหนักไม่ได้แล้วฮะแก่แล้ว
ได้ ทำไมฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับความสามารถในการตีแบดของน้องปานน้องปิ่นนะครับสู้กับ คุณฟลอยด์พร้อมไหม
Thailand love love
อะไรของมันวะ
love love ไงพี่ love love แปลว่า0-0โอ้ลูกโด่งครับไปครับลูกโด่งมาต่อเฮ้ยโตครับเฮ้ย
โอ้
ตีออกหลังนะตีออกหลังผิดงานผิดงาน
อันนี้ออก
ตีออก ตีออก ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่โตได้เนี่ย
เมย์เก่งมากครับ
โอ้มานะมานะมานะ
เออ เออ
ตีแรงเนี่ย
เออ
อุ้ยตีเสียเลยเนี่ย
เออ
น้องเมย์ตีไม่เดิน
มาด้านนี้เลยครับมาน้องปิ่นน้องปานเก่งมากเก่งมากเลยเก่งมากเห็นความสามารถแล้วนะครับในการตีแบด
โตได้ ตีแรง
ตีแรงด้วยใช่ไหม
ตีแรงด้วยครับ
คุณฟลอยตีอย่างนี้แล้วนี่
โตได้
บอกว่าสองคนนี้เล่น TikTok ด้วยใช่ไหม
ใช่
ถ้าท่านผู้ชมดูอยู่อยากจะติดตามได้ที่
น้องปิ่นแล้วก็หัวใจแล้วก็น้องปานค่ะ
น้องปิ่นหัวใจน้องปาน
ค่ะ
ไปติดตามกันได้ในนั้นมีอะไรบ้าง
มีแค่คลิปอะไรต่างๆประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเป็นคลิปที่เราแบบทำถ่ายกันเล่นๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่
ท่านผู้ชมอยากติดตามก็ไปได้
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องปิ่นน้องปานและคุณย่าน้องน้อยด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาฟังเสียงรีวิวจากลูกค้าเรจีคอดี้กัน
รู้สึกไม่อ่อนเพลีย สมองปลอดโปร่งไม่ตึงหนักๆเหมือนเมื่อก่อน
นอนหลับสบายมาก ตื่นมาสดชื่น จมูกโล่งไม่ตัน ภูมิแพ้ก็ดีขึ้น
นอนหลับลึกหลับยาวขึ้น ไม่ตื่นกลางดึกอีกแล้วค่ะ
ทานแล้วร่างกายไม่เพลียตอบโจทย์ของดี ราคาไม่แพง
โปรโมชั่นพิเศษเกินห้ามใจ เซ็ตทดลอง 10 เม็ด120 บาท เซ็ต1เดือน 30 เม็ด350 บาท อย่ารอช้า สั่งก่อนหลับลึกก่อน สุขภาพดีก่อนใคร
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.